คราวนี้เรามาดูนะคะว่าการตรวจสอบหรือการสอบทานข้อมูลภาคสนามเป็นอย่างไรค่ะ การตรวจสอบหรือการสอบทานข้อมูลภาคสนามเป็นกระบวนการสำคัญในการวิจัยหรือการศึกษา เพื่อให้ได้ข้อมูลนะคะในการลงพื้นที่มีความถูกต้องน่าเชื่อถือ ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของผลการวิเคราะห์ และการสรุปผลในรายงานวิจัยค่ะ หากไม่มีการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ ข้อมูลที่ได้เนี่ยนะคะก็จะไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ ซึ่งก็อาจจะส่งผลถึงงานวิจัยผิดพลาดได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูความหมายของการตรวจสอบข้อมูลภาคสนามกันค่ะ การตรวจสอบหรือการสอบทานข้อมูลภาคสนามนะคะ หมายถึงกระบวนการที่ผู้วิจัยทำเพื่อประเมินและตรวจสอบความถูกต้อง ความสมบูรณ์ และความสอดคล้องของข้อมูลที่ได้รับ จากการเก็บข้อมูลจริงในพื้นที่ค่ะ กระบวนการนี้นะคะเป็นขั้นตอนสำคัญในการยืนยันว่าข้อมูลที่ได้มาค่ะ ไม่มีข้อผิดพลาดทางการบันทึกหรือการตีความ และมีความสมบูรณ์เพียงพอที่จะนำไปวิเคราะห์ค่ะ เรามาดูความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลภาคสนามกันค่ะ 1 นะคะ เพิ่มความน่าเชื่อถือของผลการวิจัย ข้อมูลที่ได้รับการตรวจสอบจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ทำให้ผลการวิจัยเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการอ้างอิงหรือต่อยอดได้ 2 นะคะ ป้องกันความผิดพลาดค่ะ การตรวจสอบข้อมูลนะคะ จะช่วยป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการเก็บข้อมูล เช่น การบันทึกข้อมูลผิดพลาด หรือการตีความผิดพลาดค่ะ ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เป็นไปอย่างถูกต้อง ตัวอย่างนะคะ การตรวจสอบแบบสอบถามหลังจากที่ได้กรอกข้อมูลไปนะคะ จะช่วยให้มั่นใจว่าผู้ตอบเนี่ยนะคะ ได้กรอกข้อมูลทุกข้ออย่างครบถ้วนและถูกต้องค่ะ 3. เพิ่มคุณภาพของข้อมูล การสอบทานข้อมูลทำให้ข้อมูลที่ได้มีคุณภาพและครบถ้วน ซึ่งจะส่งผลต่อความแม่นยำและประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป เรามาดูประเภทของการตรวจสอบข้อมูลภาคสนามกันนะคะ 1. การตรวจสอบความถูกต้อง การตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้รับมามีความถูกต้องหรือไม่นะคะ เช่นนะคะ การตรวจสอบว่าข้อมูลที่เก็บมานั้นถูกบันทึกตรงกับความเป็นจริง ในการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณจากแบบสอบถามเนี่ยตรวจสอบนะคะว่าผู้ตอบเนี่ยได้กรอกข้อมูลตรงกับความเป็นจริงหรือไม่นะคะ เช่นการตรวจสอบรายได้ของครอบครัวที่ระบุมาในแบบสอบถามค่ะ 2. การตรวจสอบความสมบูรณ์ การตรวจสอบว่าข้อมูลที่เก็บมานั้นนะคะ สมบูรณ์ไม่ขาดหาย หรือบันทึกไม่ครบถ้วน การตรวจสอบนี้นะคะ มักใช้สำหรับการเก็บข้อมูลที่ต้องการความครอบคลุมในทุกมิติของการวิจัย ตัวอย่างนะคะ การตรวจสอบว่าการสัมภาษณ์เนี่ยได้ครอบคลุมทุกคำถามที่ต้องการถามหรือไม่ และมีการบันทึกคำตอบได้ครบถ้วนทุกส่วนหรือไม่ค่ะ 3. การตรวจสอบความสอดคล้องค่ะ การตรวจสอบว่าข้อมูลที่เก็บมานั้นนะคะ มีความสอดคล้องกันในทุกแหล่ง หรือว่าทุกส่วนของข้อมูลที่ได้รับหรือไม่ เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าข้อมูลเนี่ยไม่มีความขัดแย้งหรือว่าไม่ตรงกัน ตัวอย่างนะคะ หากมีการเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลายๆแหล่งนะคะ เช่น จากแบบสอบถาม จากการสัมภาษณ์ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ควรมีความสอดคล้องกัน ไม่ควรมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันค่ะ 4. การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลค่ะ การตรวจสอบแหล่งข้อมูลนะคะ หรือว่าผู้ให้ข้อมูลว่ามีความน่าเชื่อถือ และมีความรู้หรือมีประสบการณ์เพียงพอในการให้ข้อมูลหรือไม่นะคะ เรามาดูวิธีการตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลภาคสนามกันนะคะ 1. การตรวจสอบข้อมูลเชิงปริมาณ การตรวจสอบข้อมูลที่เก็บจากแบบสอบถาม ข้อมูลเชิงปริมาณที่ได้เนี่ยจากการเก็บแบบสอบถามหรือข้อมูลสถิติ ควรถูกตรวจสอบโดยการตรวจทานค่าที่บันทึกว่าเป็นค่าที่สมเหตุสมผลค่ะ 2. การตรวจสอบข้อมูลเชิงคุณภาพ การตรวจสอบข้อมูลจากการสัมภาษณ์นะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพที่ได้จากการสัมภาษณ์เนี่ยควรถูกตรวจสอบโดยการเปรียบเทียบกับแหล่งข้อมูลอื่น เช่น การยืนยันข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีความแตกต่างกัน เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลนั้นนะคะมีความถูกต้องและน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ค่ะ ควรมีการตรวจสอบความสมบูรณ์ของการบันทึกการสัมภาษณ์ว่า มีการบันทึกทุกส่วนอย่างครบถ้วนหรือไม่ค่ะ การวิเคราะห์เชิงเนื้อหานะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยสามารถถูกตรวจสอบได้ด้วยวิธีการวิเคราะห์เชิงเนื้อหา เพื่อให้เรามั่นใจนะคะว่าข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยนั้นถูกตีความอย่างถูกต้อง และสอดคล้องกับความเป็นจริง กระบวนการนี้นะคะมักใช้ในการตรวจสอบความสอดคล้องของเนื้อหาในการสัมภาษณ์บุคคลหลายๆคนค่ะ 3 ค่ะ การใช้วิธีการสามเหลี่ยมนะคะ หรือที่เรียกกันว่าการตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้า การตรวจสอบข้อมูลโดยใช้แหล่งข้อมูลหรือวิธีการเก็บข้อมูลหลายๆแหล่ง หรือหลายวิธีในการตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูล เช่น การใช้ทั้งแบบสอบถาม การสัมภาษณ์ในการเก็บข้อมูล เพื่อเปรียบเทียบผลที่ได้จากทั้งสองแหล่ง ตัวอย่างนะคะ การใช้แบบสอบถามเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรม การใช้ภาษาไทยในชุมชน และสัมภาษณ์หัวหน้าชุมชนเพื่อให้ยืนยันข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามค่ะ 4. การตรวจสอบข้อมูลกับผู้ให้ข้อมูลค่ะ การนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลภาคสนาม ไปตรวจสอบกับผู้ให้ข้อมูลหรือกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าข้อมูลที่ได้มานั้นถูกต้อง และสอดคล้องกับความเป็นจริง กระบวนการนี้ค่ะจะช่วยให้ผู้วิจัยเนี่ยมั่นใจว่าข้อมูลที่เก็บมาได้นั้นถูกตีความไม่ผิดพลาดค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ หลังจากการสัมภาษณ์หัวหน้าชุมชนค่ะ ควรนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปสอบทานกับหัวหน้าชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราได้บันทึกไว้ค่ะ มีความถูกต้องหรือตรงกับสิ่งที่เขาได้กล่าวหรือไม่นะคะ ทั้งนี้การตรวจสอบหรือว่าการสอบทานข้อมูลภาคสนามค่ะ จึงเป็นกระบวนการสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้ผลการวิจัยเนี่ยมีคุณภาพและมีความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้นะคะยังเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่นักศึกษาเนี่ยไม่ควรที่จะละเลย เพื่อให้เราเนี่ยนะคะจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ